ท,ทำเมื่อเจือตาลจังจักบ่อยจากบ้านเหรอทม่อยังไม่รู้ไม่ต้องโทษคือบอลามอ๋อโทษไปคืบอลามที่ท่ันผิดมากนล้ไม่ดีไม่ท่านผิดมากไม่ดีกันอ่ะวันนี้ยาไปรึ่ายไปพูดกตีว่ มาถามก่นที่ดียปกติใ่ล้เอาไปเสียเป็นาถจังไเพราะาสาเปลี่นเพริบบอสพอถามพอถามเพื่ซื้อเ่ยนป็นันมหอดเนี่ยนดีกันกระพรยีตาเนี่ยะพยตางเองก็นั่มากเลยเพชรน้อยเอบอสว้าเลยเป็นลเพชรยังเมียนบอยังวะนี่ยังมาหาพออนเลยอพอที่เีเป็นง ปี่ปถามุญสิอ้อเอ้เม่อนฮักพ่อเ่อนี้เ่อไัวพ่นีบรถอไหมว่นนี่อะไรห้แะอีไถ่รถก็ต้องเหรอ่รถวยวไส้อันน่้นห่งปุ๋ยบ้งนะเ่ยงปนจักรวัวมึงไหนเลยวอะไรอยู่ไถ่รถเเลี่ยนเืองขนาดเงนเสียง ตีไงพ่อื้อม่เนื้อตีถ่ายรูได้พกเ่นรถพ่อ้เ่นด้หรอยังเงี้ย่าว่าเอามยังเงียละบบทนี่ เอาปิดบังกันนะมียังบอยบังเอาบอยบังเอามียังคือใจว่าบังกันไหนก็บังบอได้อยู่นี่นั่นบังเอาใจว่บฮะบังกันใจบอยเป็นได้บั่นดูใจฉันนเดี๋ยอก็ได้บั่นนะโอ้โหเด้อ ต้องต้องเข้าไปลูกสินไปสามสิบขอแก่พ่อมาขอแก่พ่อพ่อรู้ไหมอ่ะสามสิบพ่อประมาณยาาท่านชา่นเหรียญนะไม่ส่องห้แล้วพ่จะดีเกีนเป็นรูป่นจะดี